เอาเลยครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Ragnarok Origin 2.0 กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับเราก็จะมา แนะนำวิธีการใช้ Field Battle 150 นาที หรือว่าเวลาฟาร์มของเราเนี่ย ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุด และทำให้เลเวลของเราพุ่งกระฉูดอย่างมาก ก่อนไปรับชมคลิปครับ ก็ขอฝากร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไปด้วยครับ อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Battle Time กันหน่อยนะครับ ไอ้ Battle Time หรือว่าเวลาฟาร์ม 150 นาทีต่อวันนะครับ จะเป็นเวลาฟาร์มที่อยู่ในมุมซ้ายเนาะ จะทำการรีต่อวันเวลาตี 5ตรงนะครับ แล้วก็จะให้ระยะเวลาฟาร์มของเรา 150 นาที แล้วก็จะมี EP Bonus ซึ่ง EP Bonus เนี่ยครับ จะเป็น EP ที่ตกค้างจากเมื่อวานที่คุณทำนะครับ อาจจะค้างมากค้างน้อย มันก็จะเป็นโบนัสในวันต่อไป อาจจะโดนลดจากเมื่อวานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อันนี้คือ EP ที่ได้เนาะ ส่วนเวลาตรงนี้นะครับก็คือเวลาบอทไปตีของหรือว่าตี drop ของ 6 เท่า ซึ่งไอ้ส่วนนี้นะครับจะได้จากการที่คุณทำอีเวนต์นะครับ หรือว่าค่า Active อะครบ 100 คุณจะได้รับเวลาในการบอทฟาร์มของอะ30 นาทีต่อวันนะครับ แล้วก็สามารถดองได้สูงสุดอยู่ที่ 210 นาทีนะครับอ่ะพอเรารู้แล้วนะครับว่าเวลาบอทของเรา 150 นาทีคือยังไงเนาะ step ต่อไปนะครับทุกคนไอเวลาฟาร์มเนี่ยครับมันจะเป็นเวลาฟาร์มที่คิดก็ต่อเมื่อเวลาคุณอยู่ในพื้นที่บอทหรือว่าพื้นที่ในการตี monster ซึ่งในพื้นที่ของการตี monster ครับไม่ว่าคุณจะตีหรือว่าไม่ตีก็ตาม ขอแค่ถูกโจมตี หรือว่าทำการต่อสู้นะครับจะถูกคิดเวลาทันที ก่อนที่คุณจะไปในส่วนนั้นนะครับหรือว่าจะทำการเริ่มบอทนะครับสิ่งแรกที่ผมอยากให้เพื่อนเริ่มเช็คก่อนว่าเราต้องเตรียมอะไรกันบ้าง อันดับแรกครับ สายที่เพื่อนเล่นเป็นสายอะไร ถ้าเป็นธนู trap คุณต้องซื้อ trap ให้เรียบร้อยนะครับ ของต่างๆ หรือว่าของสำคัญครับ คุณต้องซื้อให้เรียบร้อย เช่นของผมเล่นเป็นสายพระแมกนัสเนาะ สิ่งที่ผมต้องซื้อไปก็คือ blue gemstone ผมก็ต้องมาเช็ค blue gem ของผมเนี่ย มีอยู่ทั้งหมด 700 อันใช่ไหม ผมกลัวว่าเวลาผมปล่อยบอทที่ไว้ผมไม่ได้เฝ้าจอ กลัวไม่พอผมก็ซื้อเพิ่มอีก 500 อัน ดูในส่วนของ SP MP นะครับ SP มี 600 SP มีอยู่ 200 อ่ะ ซื้อเพิ่มนะครับเพื่อความชัวร์เนาะ อีกสัก SP ผมไม่ค่อยซีเรียสหรอกซื้อ 200 แต่ MP เนี่ยต้องซื้อเยอะหน่อยนะครับปุ๊บ อ่ะ สัก 500 อันนี้เราคือซื้อสำรองไว้นะครับผม อันนี้คือ step ที่ 1 step ต่อมาครับ step ที่ 2 นั่นคือการเช็คอุปกรณ์ของเรานะครับสำหรับใครที่บอกว่าเอเลเวลจะถึง 50 แล้วหรือว่ายังไม่ถึงเนาะ เราพยายามดูอุปกรณ์ของเราครับว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยสามารถ one hit กับมอนได้หรือยัง ข้อดีของการ one hit กับมอนครับ มันจะทำให้ระยะเวลาของการฟาร์มหรือว่าการบอกของเราเนี่ยคุ้มค่าและได้ประโยชน์สูงที่สุดนะครับผมอันนี้คือเป็นอะไรที่ดีมากๆ พยายามเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดที่ใส่อุปกรณ์ที่ใส่นะครับ skill ที่ใช้นะครับ พยายามเช็คอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะในส่วนนี้นะว่าเรา setting โอเคหรือยัง auto ไว้แล้วหรือยังนะครับ damage skill เป็นยังไง status ที่เราอัพเป็นยังไง อะไรประมาณนี้นะครับ step ต่อมานะครับ นั่นคือการเลือก monster ที่เราจะไปทำการต่อสู้ ต้องเน้นย้ำว่าการเลือก monster นะครับ พยายามเลือกมอนที่เลเวลห่างจากเราไม่เกิน 5 เลเวล เพราะว่าเราจะได้รับโบนัส EP ไปด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับ พยายามเลือกมอนที่เราได้เปรียบหรือว่าชนะทางมอนตัวนั้น เช่นมอนตัวนี้ครับ Skeleton ให้เรากดไปคำว่า drop นะครับ มันจะมี EP บอกนะครับ คลิกเข้าไปสำหรับ monster ที่ต่างกันกับเรานะครับ ไม่เกิน5เลเวลนะครับ เราจะได้รับโบนัส EP อยู่ที่ 110%ซึ่งมันดีมากๆครับ ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ถ้า EP เริ่มต่างกัน เริ่มห่างกันมากเท่าไหร่ครับ ปริมาณ EP ที่เราจะได้รับในการตีมอนตัวนั้น 1 ตัวก็จะถูกลดน้อยลง ถ้ารู้สึกว่าการตี Skeleton Level 42 เนี่ย ได้ EP แค่ 70%รู้สึกว่ามันน้อยใช่ไหมครับ ให้เราขยับไปมอนที่สูงขึ้นไปอีกนะครับ ก็เป็น Skeleton Level 52ไปดูที่การ drop นะครับ จะสังเกตว่า EP ที่เราจะได้รับอยู่ที่ 110%นะครับถ้าเราตีตัวเนี้ยจะเกิดประโยชน์และคุ้มค่าที่สุด แต่ต้องบอกไปก่อนว่าเวลาไปตีครับ เราต้องดูว่าเราสามารถปิดมอนได้ดีขนาดไหน ซึ่งแต่ละสายอาชีพครับ การตีมอนในส่วนนี้จะแตกต่างกันไป คุณต้องดูว่าสายที่คุณเล่นชนะทางอะไร ซึ่งผมเล่นพระใช่ไหมครับ ซึ่งมันเป็นแสง มันจะได้เปรียบจากมอนประเภทความมืดแล้วก็พวก undead นะครับ ผมก็เลยจะมาตีพวก undead เนี่ยจะได้เปรียบที่สุด ถ้าคุณเล่นพวก hand trap หรือว่าเล่นสายอาชีพต่างๆครับ ก็ดูว่าชนะทางอะไร มีธาตุอะไรที่เราเด่นๆ ถ้าเราใช้ hand trap ธาตุไฟหรือว่า hand ระเบิดอะไรเงี้ย แล้วก็มาดูว่าไอมอนตัวไหนที่มันเสียเปรียบเราที่สุดนะครับ เน้นย้ำว่าอย่าตีมอนที่เลเวลห่างจากเรามากจนเกินไปนะครับ step ต่อมานะครับผม เมื่อเราเตรียมทุกอย่างพร้อมนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมต่อมาครับ นั่นก็คือพวกอาหารนะครับ อาหารในที่นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเพิ่ม damage อาหารเพิ่มความเร็วของเราหรือว่าของ monster นะครับ ก็ต้องเตรียมไปให้พร้อมเนาะ เพราะว่าอาหารเหล่านี้ครับ มันจะช่วยให้เราสามารถเคลียร์ monster เหล่านั้นเนี่ยได้เร็วมากขึ้นเนาะ แต่ละชิ้นก็จะให้ค่า status ที่แตกต่างกันไปนะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะทำอาหารชิ้นไหนออกมา แล้วส่วนพวกลูกอมถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญนะครับ ลูกอมจะมีแบ่งอยู่ 2 แบบครับ ลูกอม 1 ก็คือ การเร่งเวลาฟาร์มของเราให้เป็น 2 เท่าจากปกติแล้วเราใช้เวลาฟาร์มเต็มๆอยู่ที่ 150 นาทีสำหรับใครที่แบบว่ามีเวลาน้อยนะครับ ถ้ากดใช้ปุ๊บจะทำให้เวลาฟาร์มคุณเนี่ยหมดเร็วมากขึ้นเพราะว่า EP ที่คุณจะได้รับมันจะเป็น 2 เท่านะครับ ซึ่งมันเร็วมาก ส่วนลูกอมอันนี้นะครับ Lucky Candy ก็จะเป็นการเพิ่ม drop นะครับให้มันเร็วมากขึ้น ก็จะแบ่งเป็นประมาณนี้ ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยผมอยากฟาร์มเร็วๆจังเลยนะครับผมก็กดคูณ2ไประยะเวลาบอท150 นาทีก็จะหมดไวมากขึ้นนะครับ เมื่อเราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วอะไรพร้อมแล้วนะครับ เราก็ เตรียมลุยต่อการไป บอทกันดีกว่า ก่อนอื่นขอลูบหัวกันก่อนนะครับ อันนี้คือในกิลด์ผมมาลูบหัวให้เนาะลูบหัวได้วันละ 3 ครั้งนะครับสำหรับสมาชิกกิลด์แล้วก็ นอกกิลด์ได้ 1 ครั้งนะครับ อันนี้ก็จะได้ EP เหมือนกันประมาณ 800,000 เนาะ ซึ่งเป็น EP ที่ได้ต่อวันฟรีๆเลยนะเว้ยทุกคน จริงๆมันได้เยอะกว่านี้นะ แต่โดน nerf ไปละ นี่ level up ได้ประมาณเห็นไหม860,000นะครับ อย่าลืมนะเวลจะทันหรือว่าไม่ทันนะครับ ก็อยู่ที่การลูบหัวนะครับ โอเค เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับ ตำแหน่งฟาร์มที่ผมจะไปก็จะไป skeleton เวล52นะครับ ตัวนี้ กดไป นี่มันจะบอกว่าอยู่ที่พื้นที่ไหนเราไปที่ชั้นหนึ่งก็พอละ ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเรายังไม่ไหวครับ ก็ไปบอทในส่วนพื้นที่ที่ คนอยู่เยอะๆก็ได้ครับ ปริมาณ EP อาจจะน้อยหน่อยแต่ก็ save ตัวละครเรานะครับ แต่ถ้าตัวละครคุณคิดว่าคุณไหวแล้วนะครับ คุณก็ไปนัวกับ แหล่งบอสได้เลยนะฮะ step ต่อมานะครับทุกคน เมื่อเราไปพื้นที่บอทแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือการหาปาร์ตี้ จริงๆแล้วถ้าคุณไม่อยากสร้างปาร์ตี้เอง คุณสามารถหาปาร์ตี้จากคนอื่นได้เหมือนกัน โดยการที่รอในพื้นที่นั้น ข้อดีของการเข้าปาร์ตี้ครับ คุณจะได้รับโบนัส EP อีก 50% กับพื้นที่ที่มีเพื่อนอยู่ใน field เดียวกันนะครับ อย่างน้อย 5 คน ซึ่งจะได้เยอะได้น้อยครับ อยู่ที่ว่าปริมาณเพื่อนๆคุณในพื้นที่นั้นน่ะมีมากน้อยขนาดไหนครับ ถ้า ครบ 5 คนนะครับ คุณได้เต็มๆเลยคือ 50% นะครับ ซึ่งมันเยอะมากๆเนาะ อันนี้ ก็จะเป็นวิธีการได้รับเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปบอทกันเลยดีกว่า เมื่อผมมาถึงแล้วนะครับผม เราก็ดูพื้นที่นะครับว่าเราสามารถบอทไปหรือยัง หามอนที่เราสามารถบอททดสอบบอทอ่ะตรงนี้ละกัน กองนี้เล็กๆ 2 ตัว ลองใช้ skill ดูทันไหม ปึ๊บ ถ้ารู้สึกว่า skill ตัน โอเค ปล่อย skill ได้นะครับ อันนี้จะเป็นปริมาณ EP ที่เราจะได้รับจากตัวนี้พร้อมโบนัสด้วยนะครับ มันก็จะทำให้เราได้ EP ได้เยอะขึ้นและเร็วขึ้น ซึ่งส่วนตัวของผมเนี่ยมันเป็นสายแมกนัสเนาะ ซึ่งมันใช้ระยะเวลาการร่ายค่อนข้างนานหน่อยนะครับ พยายามดูหลอดเลือด แล้วก็ play safe หลายๆอย่างเนาะ อันนี้ก็เลยต้องใช้เกราะในการช่วยร่าย นี่เวลามันมีเกราะนะครับ มันก็จะทำยื้อจังหวะได้ อ่ะผมรู้สึกว่าโอเค ตอนนี้ผมอยู่กับ ส่วนนี้ไหวนะครับ อันนี้จะเป็นมอมมี่นะ พอยืนไหวปุ๊บ เราก็จะปล่อยบอทตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าเราจะไปปล่อยบอทกับพวก skeleton โดยตรงก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องดูว่าตัวละครเราไหวหรือเปล่านะครับทุกคน ถ้าตัวละครไหวปล่อย แต่ถ้าตัวละครไม่ไหวก็อาจจะต้องย้ายพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับหาจุดที่ไหว step ง่ายๆต่อมาครับ ก็คือยืนอยู่ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งออฟไลน์ไปหรือว่าออกจากหน้าจอไปนะครับ พยายามอยู่รอ เพื่อนๆใน field เนี่ย เชิญเราเข้าปาร์ตี้ จะมีอยู่นะเพื่อนที่จะเชิญเราเข้าปาร์ตี้นะครับ รอก่อนเนาะ รอเพื่อนเชิญเข้า โอเค รู้สึกว่าจุดนี้ผม work แล้ว ผมเอาประมาณนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวพอเวล50ผมค่อยแบบไปทำของแล้วก็ไปตีกับ skeleton ที่เป็นตัวธนูเนาะ ไม่นั้นผมรู้สึกว่าไม่ไหวนะ อันนี้มันสูงจากผมไปเลเวล 55 ปริมาณ EP ที่ผมได้รับผมคิดว่าได้น้อยลงนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนจุดอื่นก่อน ส่วนใครที่แบบลูบหัวก็พยายามลูบหัวบ่อยๆนะ เขาจะเชิญเราลูบหัว แล้วเราก็ไปลูบหัวเขาด้วย ให้แล้วก็สลับกันไปประมาณนี้นะครับ นี่เราลูบหัวแล้วก็ได้ EP นะครับแล้วได้ไม้ด้วย ไปเดี๋ยวเราไปกับ จุดของเราดีกว่าพระก็เริ่มมาแล้ว เราหาจุดจุดประมาณนี้ skeleton ได้ทันไหมได้ทันไหม โอเคได้ทันนะครับ แล้วก็ได้ไป heal ปุ๊บทุกอย่าง setting เลือดให้พร้อมนะครับ เอาเลือดสูงๆหน่อย สัก90สัตว์เลี้ยง MP ไม่พอก็ซื้อนะครับ คือพยายาม save ทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งของเราแล้วก็ของสัตว์เลี้ยงนะ ไม่นั้นระยะเวลาฟาร์มเราจะเสียเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นโบนัส EP ที่เราฆ่า skeleton เห็นไหมว่า โบนัส EP ได้เยอะมากๆ ถ้าตีซอมบี้ที่มันห่างจากเรามากเกินไป EP ที่เราได้รับมันก็จะน้อยนะครับ แต่ถ้าตีกับ skeleton ที่ห่างกับเราแค่ไม่เกิน5เลเวลจะได้ EP เยอะนะครับ พอเรารู้สึกว่าโอเคกับจุดนี้แล้ว เราก็ ปล่อยบอทได้เลยนะครับ สำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะสำหรับ คลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดไปขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ